สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์พามาชมร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าแซ่บแซ่บไทยนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ดังที่สุดในมอนเทเร แคลิฟอร์เนียนะคะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ร้านนี้ไม่ใหญ่นะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าคนในย่านนี้รู้จักร้านนี้กันหมดเลยนะคะ ปกติแล้วร้านจะแน่นมากเลยค่ะ ลองเปิดประตูเข้าไปกันเลยนะคะ แล้วคนที่เราเห็นนั่นก็คือเจ้าของร้านคุณปุ้ยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านแซบแซบนะคะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ที่มอนเทเรแคลิฟอร์เนียนะคะเจ้าของร้านนะคะก็คือเพื่อนของอาจารย์เองนะคะชื่อคุณปุ้ยนะคะปุ้ยชื่อจริงนามสกุลว่าอะไร
ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อประภาพรนะคะสุจันทร์
อ่า ค่ะ สุจันทร์ประภาพรสุจันทร์นะคะซึ่งปุ้ยนี่เป็นเพื่อนของอาจารย์มาตั้งแต่สมัยที่อาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่มอนเทเรแคลิฟอร์เนียนะคะตอนนั้นที่รู้จักกันปุ้ยยังเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็เป็นเหมือนกับเชฟนะคะให้กับร้านอาหารนะคะแล้วตอนนี้เนี่ย ปุ้ยเขามาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองนะคะชื่อร้านแซ่บๆนะคะซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะก็เลยวันนี้นะคะอยากจะมาคุยกับปุ้ยเนาะเอาเป็นว่ากินไปคุยไปแล้วกันเนาะ วันนี้ปุ้ยเลี้ยงอาหารนะคะใช่ไหมปุ้ย
เออใช่
<laughs> เออก็จะมียำนะแล้วก็มีเป็นแบบไก่ทอดแล้วก็ต้มยำแล้วแถมไวน์ให้ด้วยนะคะ
ยำแซ่บๆปีกไก่ทอด <laughs> ไม่ได้เจอกันนาน
เออไม่ได้เจอกันนานบอกเลยว่ามอนทะเลนี่เพื่อนเยอะมาก
นานนานมากคิดถึง
อืม ใช่คิดถึงคิดถึงอืม ก็ปุ้ย
คิดถึงสมัยเก่าเนาะ
เออใช่คิดถึงสมัยเก่า เออเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบทำร้านอาหารที่อเมริกาเนี่ยมันยากไหมอยู่ๆแบบมาเปิดร้านอาหารเนี่ยเธอแบบตอนแรกคิดว่าจะเปิดไหมแรกๆเลยเนี่ยที่มาอเมริกาเนี่ยอืม
โอ้ย ก็ยากเนาะถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่ามันก็อาศัยด้วยดวง
อืม อืม
ด้วยความ แต่อันดับแรกมันต้องชอบก่อนเนาะอันดับแรกเราก็มาทำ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 ก็ไม่รู้เรื่องทำไปเรื่อยๆทำงานทำอะไรไปเรื่อยๆปกติทำก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยเออโอเค
อืมอืม อ่า อืม เออทำอยู่นานไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็
ก่อนที่จะมาเปิด
14 ปีได้นะทำอยู่ที่ใช่ที่เพ
อืม 14 ปี
e บีชก็ประมาณ14
อืม
ปีเพราะตอนนั้นมันมี
เทปโปบีนี่ย่านคนรวยเนาะ
insurance ใช่
อืมได้ตังค์เยอะไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็มันก็ถามว่าตังค์เยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับ ชั่วโมงอะเนาะเพราะว่าเราทำคุกใช่ไหมล่ะ
เออ เออเป็นทำคุกทำอาหารอืม
เออ พอเรามาออกมาเสิร์ฟปุ๊บมันก็ทำที่ร้านญี่ปุ่นมั่งอะไรมั่งตามภาษาของคนไทยเนาะพอทำไปก็
เออ อืม อืมอืมอืม
เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะชอบ
อืม
ชอบที่จะทำพอบางทีคนหิวข้าวมาเราเจอฝรั่งเงี้ยบางทีเราเรื่องภาษาเรื่องอะไรตอนแรกๆเราก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืม
พอหลังๆมาก็เริ่มเริ่มเริ่มค่อยๆชินเริ่มถนัดขึ้นแล้วก็เริ่มโอเคเริ่มถามตัวเองว่าโอเคชอบอะไรทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ตอนนั้นทำอยู่นานไหมปุ้ยกว่าจะคิดว่าเฮ้ยอยากทำร้านอาหารแล้วว่ะอะไรเงี้ย
ก็เกือบ10 ปีได้นะสิบ
โหเป็น10 ปีเลยเหรอ
ใช่
อืมอืมอืม
10 ปีใช้เวลาก็10 ปีเหมือนแบบว่าโอ้ตอนแรกเราก็ว่าเออเราเรียนหนังสือมาเราทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จุดเปลี่ยนมันก็คือว่าเรา
เออเออเออ อืม
มาเจอ เจอลูกค้าแบบ
อืม
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น picky อะไรเงี้ยหลายๆอันแล้วก็
เออ ลูกค้าเรื่องมากเนาะอืม
ใช่ ก็เรื่องมากพอเราโอเคพอเราจัดการกับเขาได้รู้สึกว่าเออ เรามีความสามารถเนาะที่แบบจัดการเขาได้อะไรอย่างเงี้ยพอเราก็เริ่มชอบขึ้นมาเรื่อยๆนิดทีละนิดทีละนิดประสบกับโอเคจังหวะของโอกาสพอดีแล้วก็
เออ เออ เออ
หาร้านเริ่มจะแบบจะเริ่มคิดแล้วว่าเออโอเคเราทำตรงนี้ได้นะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราถนัด
อืม อื
เราแล้วเราชอบ
ม
ตอนแรกๆก็ไม่ชอบ
เออ
โอเคมันก็พูดถึงว่ามันก็ได้ตังค์ดีเนาะ
เออเออเออ
มันมาเสิร์ฟมาอะไรเงี้ยเอาตังค์กลับบ้าน
แต่ตอนแรกเนี่ยสมมติว่าจะเปิดร้านอาหารทีมันต้องมีทุนว่ะปุ้ยแล้วคือเก็บเงินยังไงที่แบบเฮ้ยแล้วคิดว่าจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเปิดตอนนั้นคือตอนที่คิดว่าตั้งใจจะเปิดจากวันที่ได้เปิดร้านจริงอะนานไหมจากวันที่เริ่มคิดว่าเฮ้ยฉันจะเปิดร้านอาหารละไม่นานเลยเหรอ
ไม่ไม่นานประมาณสัก4 ปีเราแต่เราจะเป็นคนที่มีจุดหมายแบบชัดเจนไงว่าโอเคเราจะทำอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เราจะเป๊ะ
อ่า อ่า อืมอืมอืม อืม
สมมุติว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปหางานทำเพิ่มเพื่อทำ extra เรายอมทำงานหนักโอเคแต่ที่สำคัญต้องเก็บเงิน
อืม อืมอืมอืม เออ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่เก็บเงินนะมันก็พอเราไปเจออะไรดีๆเราก็ซื้อไม่ได้เราไปเจอร้านอาหารเราก็ซื้อไม่ได้
อืม ถูกต้อง อืมแต่จะบอกเลยนะคะว่าปุ้ยเป็นคนขยันมากๆขยันมากอะตอนที่รู้จักกันตอนนั้นน่ะปุ้ยทำอยู่สามร้านป่ะ
มันก็ <laughs> ไม่เคยหยุด ใช่ทำสำร้านทำ breakfast ทำ lunch แล้วก็เสิร์ฟร้านญี่ปุ่น
หมายถึงว่าเป็นคุกเหรอสองร้านแล้วก็เสิร์ฟด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ทำ breakfast
ทำร้านอาหารสองร้าน
ก็เก็บเงินสักพักอือฮึก็ประมาณ
ทำอาหาร แล้วก็เสิร์ฟด้วยสามร้านนะบางครั้งนะคะเราเห็นว่าใครที่ประสบความสำเร็จอะเราคิดว่าโหยเขาโชคดีจังเลยแต่จริงๆ
โอ้ก็ยากเหมือนกัน
บางครั้ง ไม่เกี่ยวกับโชคเนาะปุ้ยเนาะโชคนี่เป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่า
อืมใช่ ส่วนหนึ่งใช่
work hard อะ
ความขยันด้วยใช่
ทำงานต้องขยันมากๆอะ
แต่อเมริกามันดีอย่างหนึ่งคือว่า
อืม
มัน มันเปิดอ่ะ
เออมันเปิดกว้างให้เรามีโอกาสเนาะอืม
มันเปิดให้ใช่ทีนี้ตอนแรกเรายังไม่เห็นความสามารถของเราว่าเรามีอะไรเงี้ยเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นอย่างนี้กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าตั้งแต่วันเปิดร้านจนมาถึงที่ร้านเปิดได้10
อืมอืมอืม อืม อืม
ปีแล้วเนาะ
10 ปีแล้วค่ะอืม
10 ปีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จมากๆประสบความสำเร็จมากขนาดไหนนะคะ
สนุก แล้วก็สนุก
ลองฟังปุ้ยเล่าวันแรกที่เปิดร้านปุ้ยเป็นไง
เปิดร้านก็ตอนก่อนจะเปิดอ่ะมันก็จะยากใช่ไหมเพราะว่าพวกกฎหมายอะไรของที่นี่มันเยอะรายละเอียดมันเยอะมากสิ่งที่เราไม่รู้
อืม เออ แล้วตอนนั้นใครช่วยอ่ะตอนนั้นใครช่วยว่าเฮ้ยจะจัดตั้งเป็นบริษัทยังไงต้องตอนต้องเป็นบริษัท
ก็นะ โอ้ตอนแรกเราไม่รู้เราก็ตั้งเป็นเหมือนบุคคลอ่ะที่เขาเรียก
อืม เจ้าของคนเดียวอืมเป็นอย่างนั้น
owner ใช่ พอสักพักหนึ่งมันไม่ใช่มันเกี่ยวเรื่องภาษีที่นี่ด้วยมันหลายอย่างไงเราก็โอเค
ถูกถูก มันเสียภาษีเยอะกว่าอืม
ใช่เราก็เปลี่ยนแต่ว่าความคุ้มครองมันน้อยกว่าไง
อืมอืมอืม
เพราะว่าเวลาเราโดนฟ้องหรือว่าอะไรมาเงี้ยกรณีที่แบบว่าลูกค้าเขากินแล้วปวดท้องนู่นนี่นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมา
อืม อืม โดนไปเต็มเต็มเลยเนาะอื
ร้องที่ใช่ไง มันก็ยากพอสมควรเราก็ต้องศึกษา
ม อืม
แรกๆก็เรียนผิดเรียนถูกแต่ว่าข้อดีของเราก็คือเราจะเรียนทุกวันเราจะเรียนรู้จากว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้ก็เริ่มจาก
เออ ผู้หญิงคนเดียวเนาะเก่งเออ
ใช่ ทำคนเดียวกับน้าน้าก็ช่วยพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น cooking part ทั้งหมดเลยทั้งหมด
อ่า
เราก็อยู่ข้างหน้า
น้านี่บอกว่าที่เป็นน้าฝรั่งป่ะหรือคนไทย
คนไทย
อ๋อน้าคนไทย
คือน้องสาวแม่นี่แหละคนที่แม่เราเสียใช่ไหมแล้วก็เออเราก็
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
โอเคก็ถามเขาเขาบอกว่าเออเขาก็อยากจะเปิดลองดูหานู่นหาร้านใช่ใช่เขาก็จะเป็นส่วนของ
อ๋อช่วยกันนะอืม
cooking เราก็จะอยู่ข้างหน้าหมด
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนของเสิร์ฟอะไรเงี้ยเราก็จะหาแต่โชคดีคือเราทำได้ทุกอย่างไง
เออ อืมอืม
พออยู่ที่นี่มันต้องทำได้ทุกอย่าง
อืมอืม
ไม่รู้เราก็ต้องศึกษาหาความรู้อะไรเงี้ย
เฮ้ยกูเห็นมีปูอ่ะมีลูกปูตัวเล็กติดมา <laughs> อยู่ในหอยนางรม
กินในหอย
เออเออ
มันก็คงกินเข้าไปเนาะ
อืมอืมอืมต่อต่อต่ออืม
อะไรวะเออโอเคก็นั่นแหละก็สนุกก็สนุกพูดถึงว่าทำมาก็
อืม
ตั้งแต่เปิดร้านก็ไม่เคยโฆษณาร้านเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเปิดไปปุ๊บคนก็มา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 ปุ๊บเสร็จปุ๊บมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ก็ค่อยค่อยแก้ไปแต่ปัญหามันจะมีทุกวันในร้านอาหาร
อืม วันแรกจำได้ปุ้ยบอกว่าคนต่อคิวเลยป่ะ
ยาวใช่
ยาวคนต่อคิวหน้าร้านค่ะยาวมาก
วันแรกขายได้ประมาณวันแรก
ขายได้เท่าไหร่
ไม่มีคนล้างจานเปิดเราทำข้างหน้าคนเดียวเราทำ
ตายแล้วใครแล้วเธอล้างเองเหรอ
ล้างเองสิเราเปิดเที่ยงใช่ไหม
อือหือ ขยันมากขนาดนั้นอ่ะ
เราเปิดเที่ยงก็เราลองดูไงเราก็ลองดูว่าโอเคมันจะเป็นยังไงมัน
อืมอืม ใครจะไปคิดเนาะว่าคนจะเยอะขนาดนั้นอ่ะอืม
เราไม่มีไอเดีย ใช่ไง แต่เราซื้อจานซื้ออะไรมาเยอะๆใช่ไหม
ตาย เออเออเออ
พอปุ๊บ เปิดเที่ยงปุ๊บเปิดป้ายทันที
อืม อืม
เปิดไปปุ๊บคนเต็มเลย
อื
ห้องเนี้ยแต่ก่อนเปิดไม่ได้
ม อืมอืม
เขาไม่ให้เปิดเขาให้เปิดได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
อืมอืมอืม
พอเสร็จก็เขาลูกค้าเขาบอกเขาหิวข้าวเขาขอกินได้ไหมอะไรเงี้ยเราไม่มีเก้าอี้เพราะเราไม่กลัวไม่กล้าแบบว่าเออลงทุนไปเยอะๆอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันตอบรับกลับมายังไงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม แต่กลายเป็นว่าคนต่อคิวละยาววันแรกอืม
เพียบ
แล้ววันต่อไปเธอทำไงเธอไม่เป็นลมเลยเหรอ
เที่ยง หกโมง <laughs> ก็ล้างจานปิดร้าน6 โมงเย็นร้านเราเสร็จปุ๊บจานหมดเลยแก้วหมดเลยนะเราก็โอ้โห
เออปิด 6 โมงอืม เออ ตายฉันไม่รู้เลยนะตอนนั้นอ่ะ
คนเดียว ก็ลองไง
เออ ไม่รู้เลยอ่ะว่าปุ้ยผ่านอะไรมาขนาดนี้เออ
ก็ลอง สองพัน 2,000 กว่าโอ้ย
เออวันแรก
เยอะวันแรกไม่คิดแล้วหลังจากวันนั้นมาก็ลูกค้าเขาก็มากินเขาก็ให้
อืม
compliment เราอะว่าโอเค
อืม
ร้าน you อร่อยนะเราก็ไม่รู้ไงตอนแรกๆแล้วแบบโอเครสชาติอาหารร้านเนี้ยเราเขาก็
อืม อืมอืมอืม อืม
ตอนแรกนั่งเนี้ยได้แค่12ที่
อืมอืมอืม
หลังๆมาก็คือไป require กับ city ไปเดียวกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ให้เปิดเราต้องเอาเก้าอี้ไปตั้งข้างนอกเขาก็ไปนั่งข้างนอกเขาก็เฉยเขาก็กินเขาก็นั่งกิน
อืม เหรอ เออ อืมอืมอืม
happy มีความสุขแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย
เออ ตอนนั้นน่ะเก็บตังค์อยู่ นะเออถามได้ไหมเท่าไหร่เปิดร้านอ่ะถามได้ไหม
ในร้านไทยเหรอ
อืม
มันก็แล้วแต่ร้านอย่างเราเนี่ยมันเป็น
เออ
install ร้านใหม่หมดเลยเราทำเองใหม่หมดเลยไม่ได้ผ่านการทำ
เออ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  คือมันไม่ได้เป็นร้านอาหารมาก่อนเหรอ
มันเป็นร้านอาหารมาก่อนแต่ทุกอย่างต้องหยุดหมด
อืม
เพราะว่าเจ้าของร้านเก่าไม่ได้ขายร้านแต่เรามา
อืม
install ร้านด้วยการ รับช่วงต่อ
อืมอืม
จากเจ้าของตึกก็คือเราต้องมา remodel ทำใหม่หมดเลย
หรอสภาพมันไม่โอเคเลยเหรอตอนแรกอ่ะ
ไม่โอเคสิแล้วก็แต่ว่าโอเคหรือไม่โอเคแต่กฎหมายที่นี่มันแรงไงมันเขาถือเขาทำเขาก็ต้องเรียบเรียงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นว่าโอเคกฎหมายเนี่ยตรง
อืม อืม
light bulb ตรงสีตรงที่ทาได้ไหมสีแบบนี้อะไรอะไรยังไงได้ไหมมันต้องตามกฎเขาไงเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า
อืมอืม อืม อืม แต่ถือว่าเธอกล้าหาญมากเลยนะเพราะว่า
ก็มีคนช่วยนะ
จากเป็นคนแบบว่าเสิร์ฟอะแล้วเธออยู่มาเปิดร้านแล้วเธอแบบกฎหมายทุกอย่างต้องเรียนใหม่หมดเลยอะ
ก็เรียนมาหมดเลยก็ทา
อืม แล้วมา remodel ตึกอีกโอ้โหโคตรแบบ
โมเดลมาหมดนะเราก็ทาให้คนมาทาสีตอนแรกๆเราก็กลัวใช่เราก็กลัวตังค์ไม่พอ
ใจสู้มากเลยนะอืม อืมอืม
มีตังค์แค่เนี้ยจะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่เท่าเนี้ยมันจะพอไหมเราก็กังวลเพราะว่ากว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
business จะ pick up แต่ทุกวันเนี้ยมีตังค์คือมีตังค์
แล้วไหนจะค่าเช่าอีกอะเนาะอืม
ไม่ใช่เพราะค่าเช่า worker comp ค่าประกันตึก
เออใช่ภาษีต่าง
ค่าทุกอย่างแล้วก็มีค่า business license ทุกตัวนี่เงินหมดเลยทีเนี้ย
ๆถือว่ามันเสี่ยงมากนะตอนนั้นนะกล้ามากอะ
เสี่ยงสิเราก็กลัวแต่ว่า
เธอก็ไม่ได้มีแบบเงินถุงเงินถังเนาะ
ไม่ได้ใส่เลยใจอย่างเดียวใจ
ใจอย่างเดียวโอ้แบบเป็นเราเราไม่กล้าว่ะปุ้ยอืม
สู้ อืม
สุดยอดนะอืม
พอหลังๆมาก็เริ่ม แรกๆก็กลัวบอกว่าจะทำไม่ได้เรามีความรู้ขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เรียนรู้ไง
เออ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  เออเออเออเก่งมากๆเออ
แต่ทุกวันนี้ต้องสอนทุกคนได้ว่าโอเคมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากจะทำอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยถามเราได้
เออ
เรา
เออเออเออ
ยินดีที่จะ open เพราะว่าเราถึงจุดที่แบบว่าโอเค
สบายแล้วว่างั้นรวยแล้ว <laughs> เออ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 
เรา happy แล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> ผ่านไป 10 ปีแล้วเนาะเราก็แบบ
เออ
มีวิธีการจัดการกับอันนี้อันนั้นเรื่องลูกค้าเพราะว่าการเปิดร้านอาหารที่เนี่ยมันจะ
เออ
ไม่ใช่เพราะลูกค้าอย่างเดียวคนงานด้วย
อ่า ถูกต้อง
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ city ด้วยอันนี้ด้วยกฎหมายตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแล้วคนงานแต่ละคนที่เรารับสมัครเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องป้องกันอยู่ที่นี่เนาะกฎหมายมันแรงจะมา
เออ อืม อืม
ป้องกันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอีก
อืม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 
โอ้ยหลายอย่างกฎหมายมันเยอะข้อบทกฎหมายมันเยอะที่เนี่ย
อืม ค่ะซึ่งร้านของปุ้ยนี่คือเป็นร้านที่แบบไม่ได้ใหญ่นะคะแต่เดี๋ยวจะพาไปชมร้านเนาะ
อืม
อืมแต่ขายดีมากอืม
วันนี้ฝนตกก็เลยเงียบๆหน่อย
อ่าขายดีมากค่ะ
อืมก็ถ้าปกตินี่ก็เต็มทุกส่วนแหละ
ตอนนี้มันก็คือเปิดเป็นในลักษณะของธุรกิจแล้วใช่ไหม
คือ
LLC ไหมหรือว่าเป็น S Corporation หรือเป็นอะไร
ไม่เราเป็น เป็น S Corporation ก็เป็น
S Corporation ใช่มันดีกว่าเนาะอืมอืมอืม
ใช่ มันก็มีอีกหลายๆอย่างที่มันดีกว่า
ณวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะมีบ้านไม่รู้กี่หลังอะปุ้ยอะ
ก็ ก็มาก
เงินก็เยอะอืมเขาถือว่าใจอย่างเดียวเลยนะคะขยันจริงๆ
<laughs> ก็ขยันขยันก็เป็นคนขยันแต่ไม่ยอมแพ้ว่านี่
อืม ไม่ยอมแพ้อืม
แต่ตอนแรกๆก็อดออมนะก็กลัวเราตอนเปิดร้านใหม่ๆเราก็กลัวใช่ไหมว่า
ใช่ใช่
มันจะเพราะว่าเงินเก็บเราทั้งหมดมันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเรายังไม่รู้ว่าฝรั่งเขาเป็นยังไงเขาจะกินไหม
อืมถูกอืม อืม อืมอืม
แต่พอหนึ่งคนผ่านไปสองคนผ่านไป3 วันผ่านไป4 วันผ่านไป10 ปีผ่านไปแป๊บเดียวเอง
เออแป๊บเดียวอืม
แต่คนทุกคนที่เข้ามากินเขาก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็
กลับมาเนาะ
เราใช่ส่วนใหญ่
เป็นลูกค้าประจำเนาะอืม
tourist นี่คือ ถ้ามาอยู่5 วันนี่ก็คือมา5 วัน
เออ
เขากินแล้วก็กลับมาเขากินแล้วก็กลับมาปีต่อไปเขากลับมาอีกลูกค้าเป็นสิบสิบปีเขาก็ยังกลับมาเหมือนเดิม
เออ เออ เราก็กลับมาอีกนะคะเพราะเรามากินฟรีนะคะ
ใช่แต่ว่ามันก็ที่สำคัญก็คือหัวใจเราไงว่าเราต้องแข็งแรงพอที่จะเราจะสู้อะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ เออ เออ
ถ้าเราไม่สู้เราอ่อนแอเนี่ย
อืม
มันก็
ไม่ได้เนาะ
เราเป็นหัวเรือ
ใช่
มันไม่ได้เราก็ต้องโอเคเราก็ต้องพายไปเรื่อยๆพายไปก่อนพายไปก่อนจนรู้ว่าโอเคเราสมควรหยุดแล้วนะควรพักแล้วนะก็ตอนนี้ก็เกือบ2
ใช่ เออ
ปีแล้วนะก็คือแบบพยายามเบรกๆไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ค่ะ
ก็ยังทำอยู่แต่ว่ายังค่อยๆดูเด็กๆเขาทำเฉย
แล้วในช่วง pandemic เนาะโควิดเนี่ยมีผลกระทบกับร้านไหม
ๆไม่มี
ไม่มีเลยนะก็คือสั่ง
ไม่มี
to go ไปกินสั่งกลับไปกินบ้าน
สั่ง ก็ฝรั่งก็เขาก็สั่ง to go กลับบ้านไปปกติไม่ได้คือ
อืม
เราก็ไม่ได้ถือว่า slow ลง
อ่า
ขายดีมากกว่าเดิมอีก
แล้วก็ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะปุ้ย
อือฮึ
ก็คือแบบที่มาสัมภาษณ์ปุ้ยเนาะเพราะว่าเผื่อได้เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆนะที่คืออาจจะอยากทำธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อยากมีอะไรฝากถึงคนที่อยากทำธุรกิจของตัวเองไหมที่จะให้ประสบความสำเร็จคือหมายความว่าการที่จะประสบความสำเร็จได้สำหรับปุ้ยอ่ะจะต้องมีคุณสมบัติอะไร
อือฮึ สำหรับเราก็
อืม
มีความตั้งใจ
อืม
ขยันเราต้องมีความอดทนสิ่งสำคัญก็คือความอดทนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องอดทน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 
เออ อืมอืม
จนกว่าเราจะไปถึงจุดของที่เราโอเค เรา get to go เราก็
อืม
happy แต่ว่าถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเนี่ยทุกคนใช่ไหมเราต้องมีความตั้งใจจริงๆว่าเราจะทำแล้วเรารักในสิ่งที่เราทำแล้วเราอย่ายอมแพ้กับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดมันจะมีมรสุมอะไรให้ข้าวผ่านมันจะมีทุกอย่างนั่นแหละเขาค่อยๆผ่าน
อืม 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 เออ เนาะ
มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราก้าวผ่าน ผ่านไปโดยเฉพาะอเมริกาใช่
หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ อืม
อย่างเมืองไทยมันจะง่ายมีคนช่วยทำมีคนช่วยคิดแต่อยู่ที่ไม่มีต้องคิดเองต้องทำเองใช่เราก็ไม่ได้คือเราก็เป็นคนที่แรกๆมีคนไม่มีความมั่นใจในตนเองเลย
ใช่ มันก็ภาษาอีกอะไรอีกเนาะอืม เออ
จนมาพอถึงน้าช่วยโอเคคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เราก็ต้องทำได้พอ
อืมอืมอืม เออเห็นไหม อืม
จริงพอมาถึงจริงๆแล้วเนี่ย สุภาษิตไทยที่เขาว่าหลังชนฝา ในเมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ต้องเดินต่อไปใช่
อืม ต้องเดินต่อเนาะถอยไม่ได้หยุดไม่ได้
ต้องเดินถอยไม่ได้เราก็ต้องมีความพยายามอย่างเดียวต้องตั้งใจพยายามแล้วก็อดทนแค่นั้นแหละ
อืม ตั้งใจนะคะพยายามอดทนแล้วก็ชอบรักในสิ่งที่เราทำแต่ที่สำคัญที่อาจารย์บอกเลยนะคะว่า
แล้วก็สนุกใช่
สังเกตเลยนะจากปุ้ยเนี่ยนะเขาเป็นคนมีน้ำใจมาก เป็นคนใจกว้างเป็นเพื่อนที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นการที่เขาดีกับคนอื่นลูกน้องอะไรก็จะอยู่กับเขานานใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องมีทั้ง
จริงไหมคะ <laughs> จริงไหมคะเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวเช็ค
เมตตากรุณา
เมตตากรุณา
มีต้องมีทุกอย่างใช่
ใช่ปุ้ยเขาเป็นคนมีความอดทนมากๆเลยอะบอกเลยสู้ชีวิตแล้วก็มีน้ำใจค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะถ่ายวิดีโอสั้นๆนะคะ เป็นคลิปนะคะ ให้ชมบริเวณร้านนะคะ ถ้าหากถูกใจยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วกดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะพามาชมรอบๆร้านนิดนึงนะคะ ร้านแซ่บๆไทยนะคะ ตรงนี้ปุ้ยเขาก็ได้เจ้าของร้านนะคะเขาได้ประกาศนียบัตร Blue Zone Project Approved นะคะ เป็นแห่งแรกเป็นร้านไทยแห่งแรกที่ได้รับประกาศนียบัตรตัวนี้นะคะหมายความว่าเป็นร้านอาหารที่
พี่ป้าเป็นยูทูบเบอร์เอาหน่อยหน่อยทำเป็นยูทูบเบอร์
ขายอาหารแบบ healthy นะคะ ซึ่งอาหารไทยเราถือว่าเป็นอาหารที่ healthy อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะ
นี่ไงค่ะพี่ต้นไงพี่
ร้านนี้ปุ้ยเขาก็ได้ประกาศนียบัตรเยอะมากเลยนะคะ The Carmel Pie Cone นี้นะคะ ก็ได้ด้วย การันตีความอร่อยเลยจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ
การันตีความแซ่บ
การันตีความแซ่บเยอะมาก หากใครได้มาแถวบริเวณมอนเทเรแคลิฟอร์เนียนี้นะคะ อย่าลืมนะแวะมาร้านปุ้ยนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในย่านมอนเทเรนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆร้านนิดนึงนะคะ ร้านไม่ใหญ่นะคะ แต่ลูกค้าเยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะปุ้ย บ๊ายบายค่ะ